กูเดินนี่
เอออะไรเหี้ย
ลืมเข้าโหดให้เห็น
อะไรวะเดิน
โอ้ตัวเข้าโหดให้เห็นเดินไปทำไม
เข้าไปก็เบ้ามาอ่อน
เดี๋ยว
ชนะจนเบื่อเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแลกผิดอ่อนให้กูอายกล้อง
ตายแล
ทำไมเนี่ย้
ว
อ่อนมากเลย
เจอเซียนหมากรุกเล่นเอาเป็นไงล่ะ
เบรกเบรกเบรก
เอาชนะแล้วเพ่นด้วยนะไปไปต้องมาสาบตา
ตะกี้กูไม่ได้ลุมเลยนะ
ความรู้สึกกูเหมือนลุงงอกเลยเนี่ย
ไม่ตะกี้ไม่ได้ลุมเลยนะกูคนเดียว
ไอ้เหี้ยแหมคนเดียวละสุเทพอีกคนนึงอีก
ไม่ใช่ตะกี้เนี่ยกูเล่น
ออยออยก่อนออยก่อน
อ่อนมากแล้วเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยมีใครอยากเล่นกับกูอีก
ไม่เอาแล้ว
มีแต่มีแต่คนไม่อยากเล่น
ไอ้พงไอ้พงไอ้พงก็อยากเล่น
ไอ้พองหมักริมเส้นมึงมาดิ
หลบหน่อยพระเอกมา มา มา มาหลบหน่อยพระเอกมา
โดนแล้วกูไอ้เหี้ยเฮ้ยดีนะหาย
แต่นี่เข้าได้กันชนะเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่กินกันสองต่อโง่
ไม่เอากูไม่ชอบ
นี่เข้านี่ก่อนมี นี่
เอา
นี่
เปลือกไข่
มีอะไรไหม
เตี้ยม
มึงดอนนี่รู้ทุกเรื่องเลยมึงรู้ทาง
เปลือกไข่ใส่อะไรเอาเปลือกไข่ก็ขยำขยำแล้วขยำก็ดีไง
กูไม่สนแล้ว กูตั้งรับ
เข้านี่เลยมันใต้
ใส่เข้าไหนเข้านั่นน่ะนะ
เออ
คิดดี
เอ้ย ดีแล้วดิ
เอาเข้าดีเหมือนกัน
เกมที่สองครับ
กูแดกสองนี่ฟรี
ข้าวดีกินดี
เกมที่สองระหว่างบังเดะกับบังฟีครับ
กูแดกสองต่อเลยนะพี่นะ
ข้าวดี
แดกแม่งเลยหมันไส้มานานแล้ว
ก
อ่อนดีนัก
ิน กิน
มึงอ่อนกับกูนักเหรอ
นี่กูเดินนี่
มึงอ่อนกับกูนักเหรอ
นี่
อืม
ไม่มีอะไร
เป็นแม่พันธุ์ป่ะ
อ่อนกับกูนักเหรอฟรีมึงอ่อนกับกูนักเหรอ
เรื่องมึง
ไอ้สีดำมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
นี่ไง
ที่ไหนมา
เรื่องมึง
อะไรเรื่องของกูแหละ
กูก็อยู่อย่างงี้อ๋อ
เรื่องมึงดิ มึงโดนไปแล้วไม่เห็นเหรอ
สั่งเน็ตอะไร
มันเดินนี่ไว้เชียร์ซวยอีกแล้ว
บางบัวทองก็มี เขียนไปดู
มันต้องต่อกูแน่นอน
เรื่องอยู่แล้ว
แล้วกูก็อยู่เฉยๆกู
ว่าทำไมกูจะไม่ตอบมึงอ่ะ มันเหตุผลอะไรที่กูจะไม่ตอบมึง
ไม่ต่อเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอากูเดินนี่ลืมเข้าโหดให้เห็น
เอออะไรเฮียเดิน อะไรวะเดิน
โอ้ตัวเข้าโหดให้เห็นเดินไปทำไม
เข้าไปก็เบ้ามาอ่อนยิบหายเลย
ตรงไหน เออ ชายคลองใช่ไหม ชายคลองมึงจะเอาอะไรอ่ะ กวาง
ไปเร็ว
เอาดิ
เออโอ้ยสบายเลยกู
อืม เอาดิ สบายดิ
เข้าวัดแล้ว ไม่มีใครขวางกู
อ้ายเหี้ยกูแลกผิด ไอ้เหี้ยแลกผิดดีกว่า
ชนะอีกแล้ว กูเบื่อเลย
ชนะจนเบื่อเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแลกผิดแลกผิด
เห็นเห็นดิกินเห็นเห็น
อ๋อตามใจมึงฟรี
กูกินเห็นเห็นกูไม่ต้องคิดเลย
กูอ่อนให้กูอายกล้อง
ตายแล้ว
ทำไมเนี่ย อ่อนมากเลยมา
เฮ้ย
เล่นเล่นไอ้เบค
ชนะแล้วเลิกไอ้ฟรี
ไอ้เบคไอ้เบคไอ้เบคมา
เฮ้ยมึงชนะเลิกได้ไงเนี่ย
เบคเบคมาเร็ว
เจอเซียนหมากรุกเล่นเอาเป็นไงล่ะ
เบคเบคเบค
ไปชนะแล้วเพ่นด้วยนะ
เห็นเลยเพื่อให้มันแก้แค้น
เขาเขาเป็นตัวแทนลุงม็อกครับ รู้สึกไงครับ
แน่นอน
เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมันอ่อนมากครับ
แข็งไหมแข็งไหม
มันอ่อนครับดูว่าเก่ง
ไอ้เหี้ย
อ่อน
ทุกวันทุกวันเล่นแต่หมากรุกครับ
กูต่อผิดตัว
มันแพ้สองตาเลยอ่ะ
เพิ่งไม่ถึงสองนาทีนะ
โอ้ยกูต่ออาจารย์เก้า
แพ้สองตาเลย อ่อนมากเลยกูตูเล่นแต่หมากรุกไม่เคยเล่นหมากฮอตเลย
อ่อนน่าเบื่อ กินซะเลยนี่
เจอเซียนบักลุกเล่นเอาเป็นไงล่ะ
เดินมั่วไปก่อน
เขาอยู่แต่กลางคืนนะคนนี้
เล่นแต่หมากรุก
สัปดาห์นี้ได้ออกมาชมบรรยากาศสัปดาห์หนึ่ง เขาปล่อยผีออกมา เขาให้มาอยู่กลางวันสัปดาห์หนึ่ง
ชนะ
เฮ้ยชิบเป่งเลยฟิล์ม
ชนะอีกแล้วอ่ะคิดดูอ่ะ
ชนะอีกแล้วเนี่ย
เบื่อมากเลยอะ
ผมจะเดินไปไหนวะเนี่ย
เห็นเล่นทุกวันทุกวันไอเรานึกว่าเก่ง
เดินมั่ว
เสียหมาเลยกูไอ้เหี้ย
พูดซะเสือเลย
ผมจะเดินไป
โอ้โห
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาใหม่นะ
ไหนได้
พวกนี้แก้ตัวใหม่
พรุ่งนี้มีใหม่นะ
โอ้ยฟิล์มได้มาแล้วไอ้ฟิล์มชนะเลิศ
มา
ออกไปก่อน
โอ้ยเจอมาเซนเม้งเซนเม้ง
ผมเล่นไม่เป็นหรอก ผมเดินมั่วอย่างเดียว
เม้งมันก็เก่งมันซุ่มนะค่ะซุ่มนะ
แฮเม้งหมากมรณะ
เออ อย่าให้ อย่าให้ได้ไอ้นี่เชียวนะ
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวบ้านวันถ้าวิ่งชายคลองไปถึงบ้านเลยป่ะชายคลองถนนใหม่นะที่ลาดยางอะนะต้องออกซอยตรงไหนปั๊มปั๊มปั๊ม
ผมจะเดินไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ปั๊มคิวเอกอะ
จะไปกลัวมันมันดูเหมือนเยอะแต่ความจริงไม่มีหาเลย
ถึงมาซอยวัดตะหวังอะของปักแดงอะแล้วไปไหนต่อ
แล้วผมจะไปไหนได้อะตอนนี้
ซอยตะหวังมันก็ทะลุคิวเอกได้เนี่ย
ไม่รู้จะไปไปไหนแล้วเนี่ย เดินมั่วไปก่อน
ฟังในธุรกิจ
อืม
เดี๋ยวหวังผมไป
ตึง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 
เดี๋ยววันที่ผมไปถ่ายคลิป ผมไปถ่ายคลิปผลเกษตรบ้านบางอะไอ้บนบอกตัดหน้ากูอีกแล้วเดี๋ยววันที่ผมเข้าไปหาบ้างอะเฮ้ยเมื่อกี้หากินใกล้บ้านเลยเหรอวะ
เดินมั่วเองคิดอะไรมาก
ผมบอกมันชอบหลอก
ไม่มั่วแล้วเนี่ย
อะไรมันญี่ปุ่น
ซื้อมามันบอกว่า
ไอเดะมึงจะซวย
เอ้า
ตะกี้ไอเดะก็แพ้อีก โอ้โหเซ็งเลยอะเดินแบบ
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งต้องไปไปต้องมาสามตาสามตัวเลยยังตายหาหมดแล้วอ่าแล้ว
แล้วผมจะเดินไปไหนได้เนี่ย
โอ้ยมางี้แพ้เลยนะมันไม่มีตัวต่อแล้วนะไอ้แบงค์จัดการ
ไม่จัดการ
จัดการอะไรผมยังไม่รู้จะเดินตามไหนแล้วเนี่ย
ข้างหลังโอ้ยอย่างเงี้ย
ก็เดินตามนี้ง่าย
อ้าวตอนนี้อ้าวบอกให้เดินตามไหนผมเดินตามนั้นเนี่ย
มันมันไม่มีตัวต่อแล้วแต่มันจะต่อตรงไหนเนี่ย
มองเลย
มันตะมันกักมาแล้ว
ยังเดมองพวกเลยทีเดียวมาบอก
อะไรของเบบี้ดอย
อ่ากิน
ทำไม
อ้าวทำไมให้กินอ่ะ
ก็มันจะซ้อนนนกินไง
อ๋อ เขาจะกินเรานี่
อ่าก็คนละ
อ่าก็
หว่า
ตัวคนละตัวคนละตัวเออ
กินนี่ไงโดนเหมือนกันนี่ไง ไอเด็กมึงพิษไปผิดเนี่ย โดนอีกแล้ว
แล้วกูจะไปทางไหนได้ล่ะพี่พี
โอ้โหโดนกินแล้วอ่ะ
นี่ไง โดนให้เด็ดเลย
กูจะไปทางไหนได้ล่ะพี่พี
หมาไม่ต้องคิดอะไรมาก
คนละตัวแล้วกัน
เข้าเลย
เข้าเลยทัน
กินเลยวะเนี่ย
กินเลยเข้าแบบกินเลย
อ้าว กินกินกินก็กิน
เออเพราะเพราะมันจะไม่เข้า
กูบอกแล้วเล่นหมากรุกกับกูอะแพ้ก็แค่สองกระดาน
กินกินให้เห็น
แพ้ยับเลย
กินเลยนะ
นี่กูเละเทะเลย
อย่า
เละ
วันนี้กูเละเทะมากเลย
เละสองวันเลยอะ
อ้าว
อะต่อเลย
ตีแน่เฮ้ย
อย่าไปว่าบังเด้งงั้น
อ้าว
เฮ้ยเด็กวันนี้เราเป็นไรเนี่ย
แพ้ก็ตั้งใหม่ไง
หลุด หลุดมากเลยอะเล่นกับใครก็แพ้ขนาดกูไม่นานๆที
กูโดนลุมกูโดนเหมือนลุงม็อกเลยเฮีย
เออไอ้เฮ้ยสีน้ำเงินลูกสีฟ้าตายเลย
ตะกี้กูไม่ได้ลุมเลยนะ
ความรู้สึกกูเหมือนลุงม็อกเลยเนี่ย
ไม่ตะกี้ไม่ได้ลุมเลยนะกูคนเดียว
ไอ้เหี้ยแหมคนเดียวละสุสุเทพอีกคนนึงอีก
ไม่ใช่ตะกี้เนี่ย กูเล่นเนี่ย
ไป
แหมกูสั่งให้แค่ตัวแล้วยังแพ้เลย
ไป
ไม่มีใครจะสอนมึงอะ
ไป
เข้าฮอตเฉยแล้ววิ่งปิด
กิน เดินอย่างเดียวไม่สนโลกอยู่แล้ว
เพราะไส้เดือนแล้วเหรอ
อุ้ยพอมานานแล้ว
เหรอ
เดินอย่างเดียว
เดี๋ยวไปเอาบ้างไส้เดือน
จากจากสามตัวนะ ตอนนี้เป็นล้อเป็นพัน
เหรอ
ไส้เดือน
มึงเพาะยังไง
ผมมาอยู่โรงงานสองเดือนไส้เดือนผมตายหมดเลย
อ้าว
แล้วผมให้กินแต่ขี้งัวอย่างเดียวเลยนะ
เบ้
แล้วกูจะเดินไปไหนได้วะเนี่ย
อ๋อมีขี้งัวอยู่แล้วก็
ขี้งัวบางฟัดอะบาน
ก็เดินไม่ได้แล้วดิ
เขาเลี้ยงเหรอ
นะ
เขาเลี้ยงวัวเหรอ
เลี้ยง โอ้ยงัวตั้งห้าหกตัวพี่จนไม่มีใครเอา
ขุนป่ะ
มีผมไปเก็บอยู่คนเดียว
ผมนี่ไงเดี๋ยววันที่ผมจะเข้าไปเอานี่ไง
เขาบอกไปทำข้อกเขาด้วยนะทำความสะอาดข้อกเขาด้วยนะ
ไม่เป็นไร
วันนั้นผม
เดินมั่วไปก่อนว่า
ผมซื้อพาเลทมาให้แกให้เขาไง เอาไปกั้นคอกงัว
หอยเต็มเลย เอ้ยฮะแล้วมึงเอาไปส่งเอาไปส่งที่ไหนฮะ
อะไร
ที่เอาแล้วเอาไปส่งที่ไหน
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ไส้เดือนน่ะ
ก็ผมเอามาปลูกผักไงเอาขี้มันมาปลูกผัก
เขาเอาไปปลูกผักเขาไม่ได้ไปขาย
เขาไม่ได้ผมไม่ได้ขายคือ เลี้ยงแล้วก็หมุนเวียน
เอ้ยไส้เดือนน่ะมันมีตลาดขายนะ
นี่นี่
อืม
มีที่ไหนวะ
ถุงละยี่สิบ
ม
ห้าสิบี
มันเอาไปตกปลา
ไปดิ
ขี้มันอ่ะ แพงด้วยนะ
เออ
อืมหนีก่อนเดี๋ยวโดนกิน
สมบัติอะถุงละห้าสิบ
มันเอาไปขายสมบัติบุรีอะ
มีที่ไหนได้อะไรวะ
ก็หนีมันนี่ก่อนเดี๋ยวมันเข้ากิน
อืม
ก็เข้าอะดิเออจะไปคิดอะไรมาก
ก็เข้าฮอตอยู่อะ
ดูกันนะค่ะ
ก็ต่อดิ
เออ ต่อก็กิน
เออต้องให้ลูกต้องให้
ผมของปุ๋ย
แล้วมันก็เข้าไม่ได้ด้วย จับแดกทั้งหมด
ไส้แดง
<laughs> จับแดกทั้งหมด
ไอ้เฮียโดนอีกเพียบ
จับแดก จะไปคิดอะไรมาก
ยังไม่ได้กินเลย
แดกนี่เหรอ
นั่นแหละเออยังไงก็ได้กินอะไรอย่างนั้นแหละอย่าไปคิดมากมันได้มันไม่ได้เข้าฮอต
อ้าวอ้าวอ้าว แดกก็แดกอ่ะ
โอ้ยเอ้ยรวมสองรวมสามอีก
เละเทะตุ้มเป๊ะเลยว่ะไอ้
ทำไมวันนี้มันเละอย่างนี้วะ
กินสอง
หาย
ไป
หลอนไปเลย
เอาเข้าฮอตโดนต่ออีกหลอน
เข้าฮอตไปก็
ก็ต้องเข้าเลยอยู่ทำไมล่ะฟ
โดน ต่อ
ี แหม
ต่อเลย
เข้าฮอตไปก่อน
เรารู้ว่าตายแล้วก็ต้องเข้า
โอ้ยวันนี้ทำไมมึงเละขนาดนี้วะเนี่ย
เดินได้เราอย่าไปยอม
ช่วยยังช่วยไม่ได้เลย
โดนกิน
ออยออยออยก่อนออยก่อน
อ่อนมากแล้วเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยมีใครอยากเล่นกับกูไหม
ไม่เอาแล้ว
มีแต่มีแต่คนไม่อยาก
เอา
ไอ้พงไอ้พงไอ้พงก็อยากเล่น
เล่น ไอ้ของหมักริมเส้นมึงเอามาดิ
อ่อนมากเลย
ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ไหนๆกูแพ้แล้วกูแพ้หมดช็อปไปเลย
โอ้โหมีแต่วันนี้โดนยับ.